สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้หมอม้า
ค่ะ
ส่งตัวแทนพี่โอมา
ใช่แล้วค่ะ
กับคอลเลกชันนี้ค่ะ รวบรวมคอลเลกชันของหมอม้ามาก็คือหมอม้ามิกิโกะ Closet
ใช่ค่ะเป็น closet ของมามาที่มีแต่เสื้อผ้าเจ๋งๆ
โอ้โห
แล้วก็ item แบบใส่แล้วปังทุกลุคเลย
แล้วก็ราคาวันนี้พี่โอค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าราคามีแบบหลักพันกว่าบาทก็มี
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทมีหลายตัวมาก
ใช่เลยสำหรับใครที่เปิดดูตอนนี้นะ
จ้ะ
โอ้โห พิเศษมากๆ แล้วก็ได้แต่ item ที่สวยๆไป แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่แค่สวยนะ ราคาก็เจ๋งมากด้วย
อืม ถูกต้องนะคะอะราคาพูดตรงๆเลยแพงสุด สองพันเก้าสิบ คุณผู้ชม
คุ้มไหมล่ะ
คุ้มมากเพราะปกติเสื้อถ้าเป็นงานลูกไม้ของหมาม้าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณถ้าเปิดตัวนะ
ใช่
สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่
สองพันห้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คุณผู้ชมเอามาเริ่มต้นจากตัวแรกกันก่อน
ใช่แล้ว ค่ะ
สองพันกับเก้าสิบ บาทตัวที่แตงใส่อยู่นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้อย่างแรกเลยพี่โอเป็นงานปักทั้งตัว
ใช่เป็นงานปักทั้งตัวเลย ปกติคุณจะเห็นงานปักที่เป็นแบบปักสีเดียวนะแต่อันนี้เรามีการปักหลากหลายสีเลยตั้งแต่สีแบบทองนะคะ
จ้ะ โอ้โห
สีอ่าสีชมพู สีครีม
ค่ะ
สีอ่าสีน้ำเงิน แล้วก็สีแบบอ่าข้างตัวตัวพื้นเองเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเหมือนจะเป็นงานตะข่าย
อืม
ซึ่งสวยงามมากๆ
อืม
แล้วช่วงคอก็จะเป็นแบบอ่าเป็นทรงสแกลลอปค่ะอย่างนี้สวยงามมากเลย
นี่คุณผู้ชมดูคอนะอ่านี่ดูคอขออนุญาตเอามาแป๊บหนึ่งนี่คุณผู้ชมดูคอเห็นไหมคะ คอสวยมาก
โค้งแบบนี้เลยนะคะ
ปึ๊บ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 นี่
ใช
เห็นไหมคะอุ้ยคอ่อุ้ยพี่โอพอพอต้องบอกว่าตอนอยู่ในไม่แขวนแล้วว่าสวยแล้วนะแต่พอแบบว่าใส่ในสรีระจริงมีไหปลาลงไหปลาร้า
ค่ะ ใช่เขาเสริมกันไปหมดเลย
คอ เนี่ยจะเป็นไซส์ S ก็จริงแต่ให้ดูที่ตารางชาร์ตตารางไซส์ดีกว่าเพราะว่ารอบอกจะใหญ่กว่าปกตินะพี่โอเนาะ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวไซส์ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามารถใส่ไซส์ S ได้เลย ใส่ออกมาก็จะเป็นขึ้นทรงขึ้นรูปแบบนี้เลย
ใช่
แล้วก็จะมีเอว มีอก แล้วก็มีไหล่ที่เผิดผายเฉิดฉายแบบนี้ด้วย
ต้องบอกตัวนี้สวยมากจริง
สวยมากใช่
เพราะว่าคุณผู้ชมงานปักทั้งตัวแต่ได้ราคาแค่
ค่ะ
สองพันเก้าสิบ บาทราคาป้ายห้อยดูที่หน้าจอเลยนะ สี่พัน กว่าบาท สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ
แต่
คือราคานี้ไม่เคยเอามาขายเลยบอกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลายลวดลายแบบนี้เป็นงานปักทั้งตัว
อืม
คือเส้นไหมของเราเป็นเส้นไหมที่ละเอียดมากๆ คือผิวสัมผัสคุณจับไปแล้วนะ จะรู้สึกเลยว่าเขาจะมีความนุ่มมีความแน่น
อืม
มีความฟู แล้วก็ไม่คันด้วย
อ๋อด้านในคุณผู้ชมก็จะมีการอัดกาวเป็นอัดกาวโทนเฉดสีชมพูแมทชิ่งกันกับตัวด้านนอกนะคะตรงนี้จะเป็นผ้าที่ใช้ประกอบเชื่อมกันทำให้เสื้อมีความหรูหรามากขึ้นคอสวยมากตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะอยากได้เทมอะไรเพิ่มเติมตอนนี้
ใช่อัดกาวทั้งตัวเลย ใช่เลยค่ะ ใช่
M ค่ะ M นะคะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็ S นะคะก็เหลือตัวหนึ่งเหมือนกันถูกไหมคะหมดแล้วหมดเลยมาต่อดีกว่า
ค่ะ
อีกหนึ่งไอเทมถัดมาไอเทมนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะใครอยากได้โทรก่อนเพราะราคานี้หาที่ไหนไม่ได้
ค่ะ
งานลูกไม้ทั้งตัวแขนยาวแล้วก็
คอเชิ้ต
โอ้โห คอเชิ้ตผ่าหน้า
ใช่ค่ะ
มีซับนะคะคุณผู้ชมขาเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้พี่โอ
มีซับ ใช่ใช่เลย ตัวนี้เป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วราคาแบบนี้บอกเลยว่าคุณไม่ซื้อที่ไหนไม่ได้
โอ้โห สองพันเก้าสิบบาท
นี่ ใช่เลย สองพันเก้าสิบบาท
แต่ท่านจะได้แค่ท่านเดียวนะคะ
ค่ะ
ไซส์ M หนึ่งตัวโซเอาคุณผู้ชมดูสิ
ค่ะ มีแค่ตัวเดียวนะคะ ไซส์ เสื้อตัวนี้
เสื้อที่พี่โอใส่
เป็นเสื้อแบบเป็นผ้า ตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟองนะคะ
ค่ะ
ความสวยของเขาก็คือมีการตกแต่งผ้าพีชค่ะ ตัวพีชของเราเนี่ยจะเป็นช่วงแขนกับช่วงสาบด้านหน้า
อืม ค่ะ อ๋อ
สวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มสบายผิวสุดๆเลย
อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่โอเดี๋ยวโชว์นิดนึง
โอเค ได้
อ่า แบบนี้
นี่ค่ะ ให้เห็นใกล้ๆนะคะ
อ่ะคุณผู้ชม
นี่ เอาไม้ออกให้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คือกระดุมเขาเองเนี่ยก็จะเป็นกระดุมที่มีความแบบมีลวดลายอยู่ในตัวแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบตัวทำเป็นอัดพีชค่ะ
ฉันอันไหน ของฉันอันไหน ของฉันนะ
แล้วก็จะเป็นระบายตลอดยาวถึงด้านล่างเลย
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เห็นค่ะว่าความยาวของเสื้อตัวนี้เขามีความยาวค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
นี่จะเอาออกมาให้ดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม ตัวนี้ต้องบอกว่าแตงเคยขายราคาแรงนะพี่โอเฮ้ยแต่วันนี้ตัวนี้เมื่อกี้ราคาสองพันเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
บาท แต่อย่างที่บอกไปนะ วันนี้ราคาถูกสุดเราเหมามาเลย
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
แต่มีแค่ L แค่สองตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ตัวนี้ L สองตัว ความยาก อุ้ยลดไปถึง ห้า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
L สองตัวหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ด้านหน้าค่ะของแตงเนี่ยลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นลวดลายแบบแบบเรียวผาดใช่ไหมคะ
คือ อุ้ยสวยจัง ค่ะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นอีกลายหนึ่ง
อ๋อ ด้านหลังจะลายมีความเล็กกว่า
ใช่
ไม่ต้องซับค่ะเพราะว่าเนื้อผ้าไม่ได้บาง
ไม่ต้องซับเลย ใช่ค่ะ
ลายมีการคิดขึ้นมาแล้วนะคะว่าลายด้านหน้าจะเป็นลายแบบนี้เชื่อมต่อกับลายแขน
ใช
ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ
่
จะเป็นลายกระๆเล็กๆนิดนึง
ค่ะ
และแตงชอบสีพื้นของตัวลายพี่โอ สีเขาจะเป็นโทนแบบออกน้ำตา
ใช่เป็นเทาโทบ
ล อ๋อเป็นสีแบบว่าหรูอะ
เออค่ะ ใช่ ใส่ได้บ่อย
อ่ะ มากันต่อหนึ่งตัวสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
S มีแค่สองตัวพี่โอตัวนี้พันแปดเก้าสิบเหมาเหมาไปเลย
พันแปดร้อยเก้าสิบหมดแล้วเหรอคะ
อ่ะของพี่โอใส่โซเอาเดี๋ยวพี่โอรบกวนทางทางนั้นได้เลยอ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าโอเคตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนคะ
เราเป็นรายการสดอ่ะเดินได้เลยสบายสบายสดใสนะอ่ะมากันต่อ
โอเค
พี่เนตายแล้วคุณโปรดิวเซอร์ค่ะ แต่วันนี้ลดไปอีกเหรอ แต่ว่า S M
ใช่
ใส่ได้ตัวนี้สองตัวอ่ะตัวนี้นะคะอ่ะใครอยากได้ต้องรีบนะ
ค่ะ
มาต่อที่พี่โอใส่
ตัวนี้นะคะ
พี่โอจ๋า S สี่ตัวอีกแล้ว เคยขายในราคาเท่าไหร่นะคะ
S สี่ตัว
เฮ้ย
สองพันเก้าสิบบาท
เคยขายในราคา สองพัน แต่แต่
ใช
สองพัน
่
สิบบาท
ค่ะคุณขวัญ
นี่อ่ะถ้าใส่เป็น feeling เสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้
นี่ ค่ะ
นะคะ พี่โอใส่แล้วขึ้นผิวมากอะ
ตัวนี้เหรอสีนี้ใช่ไหมอ่ะ
ขาวมาก ใช่ พี่โอใส่แล้วขาวมาก คือขาวอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ขาวอีกเก้าสิบไม่เคยขายราคานี้มาก่อน
ใช่ไม่เคยขายราคานี้เลยและราคานี้ถ้าถึงโทรมาซื้อไปทุกตัวเนี่ยคุ้มสุดๆใช่
จริง โอ้โห
คือ
แต่
บางตัวเนี่ยคอลเลกชันเพิ่งมาไม่นานก็เอามาเซลใช่ค่ะ
ก็เอามาเซลแล้ว
เพราะว่าเขาเหลือแบบ broken size เนอะก็คือขายไม่ได้แล้วก็ยังไงวันนี้เป็นวันพิเศษสุดๆ
เออ ค่ะ
ถ้าใครโทรมาเนี่ย
ถูกต้องค่ะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
คุ้มค่าจริงๆ
เปลี่ยน item ค่ะ คุณผู้ชมจ๋าไปกันต่อวันนี้เร็ว อย่างที่แตงบอกไปว่าวันนี้ค่อนข้างจะเร็ว ดังนั้นลูกค้าโทรมา ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า ปุ๊บอ่ะชอบตัวนี้ต้องโทรเลย มาต่อ item ถัดมา item นี้อุ้ย item นี้มีทุกไซส์ไซส์ละสี่ตัวอ่าเดี๋ยวพี่โอจะใส่ให้ดู
ใครพลาดสีน้ำเงินเมื่อกี้ไปตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้ความพิเศษของเขาคืออย่างแรกมันจะมีความน่ารักในการเสริมระบายแล้วก็ลายของตัวเนื้อผ้าอ่ะพี่โอน่ารักมากเลย
ไม่ต้องติดค่ะ สวยมากเลยใช่
เฮ้ย
สำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่แบบชอบสีน้ำเงินเมื่อกี้นี้
พลาดไป
ใช่มากเลยพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
พันแปดเก้าสิบ อุ้ยเอาจริงนะพี่โอตั้งแต่พี่โอขายของมามาพันแปดเก้าสิบไม่ค่อยเจอนะ
ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่เคยขายใช่ค่ะ
ไม่มีนะ พันเก้าเก้าสิบเราก็ว่าอ่ะยังเป็นบางตัวที่เป็น superstar value ก็จะมีโผล่มาสักตัวหนึ่งที่เป็นพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นสอง สองพันสาม สองพันสี่ถ้าเป็นงานลูกไม้ทั้งตัวก็จะเป็น สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ตัวนี้คุณผู้ชมเซลล์แล้วเซลล์อีก พันแปดร้อยเก้าสิบบาท
โชคดีจริงๆนะคะ
โอ้โห
คนที่เปิดมาดูวันนี้เนี่ย โอ้โหแบบแต่ละตัวใช่แต่ละตัวดีๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหคุณคุณโชคดี คุณโชคดี นานๆจะหลุดมา พันแปดร้อยเก้าสิบแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปเนาะมันมันไซส์มันเหลือจำกัด
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็เล่ยมาม่าก็เลยต้องการแบบว่าเอามาตอบแทนคุณลูกค้าละกันในวันชิลๆวันสบายๆวันหยุดก็เลยทำราคานี้มาฝากนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีตัวสองตัวอ่ะคุณผู้ชมใกล้จะหมดแล้วนะคะ S สามตัว L สามตัวและ M ค่ะสี่อ๋อไม่ใช่สิเมื่อกี้ยังมีไซส์ L โอเคอ่ะตัวนี้ก็เหลือน้อยนะคะตัวนี้ค่ะ S ใครรับไปนะหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะตัวที่แตงใส่อยู่ก็ยังพอมีสอบถามที่ call center ได้มาต่อ item ถัดมาดีกว่านะคะ item นี้อ่ะบอกไซส์ไปก่อนเลยตัวยังไม่มาไม่เป็นไรบอกไซส์ก่อน S สามตัว L สามตัว M สี่ตัวแสดงว่ายังมีไซส์ไซส์ละสามตัวสี่ตัวอุ้ยตัวนี้
ตัวนี้ผ้าสบายสุดๆเลยค่ะใช่ตัวนี้
อุ้ยตัวนี้แบบว่า feeling แบบว่านะคะไม่มีการติดช่วงแขนแต่ให้คุณลูกค้าเช็คบริเวณรอบอกให้พอดีแล้วกัน
ค่ะ
ขาดนิดหน่อยเกินนิดหน่อยไม่ติดอันนี้พูดเลย่ขาดนิดหน่อยเกินนิดหน่อยไม่ติดสามไซส์ยังมีครบเห็นไหมคุณผู้ชมไปอย่างเร็วนะดังนั้นใครอยากได้อะไรต้องรีบตัวต่อมามีแค่
ใช ค่ะ
S สองตัวจ้ะอ่ะตัวนี้ S ใกล้จะโซเอาแล้วนะคะหนึ่งตัวตัวนี้ยังพอมีไซส์อยู่ S M ตัวนี้อ๋ออันนี้ S สองตัวอันนี้ S หนึ่งตัวตัวที่แตงใส่อยู่ก็เหลือน้อยเหมือนกันคุณผู้ชมจ๋าตัวนี้งานลูกไม้ทั้งตัวสวยมากปั๊บอ่ะมาตัวต่อไปกันดีกว่าตัวต่อไปโอ้โห
พี่เหน็บเอาไว้ที่เสื้อนี่เลย
โทรก่อนดีกว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า เบิกตัวนางแบบ
ค่ะ ถ้าช้านี่นะคะ
นี่
ของสวยๆจะหมดไปในระยะเวลารวดเร็ว
พี่อ๋อทำทำไมตัวนี้แตงไม่เคยเห็นแตงพลาดกับคอลเลคชันหมามาไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันที่ไม่ได้เก่านะคะ ก็คือเพิ่งมาได้ไม่กี่ลายที่แบบโอ้โห
เฮ้ย
คือ timeless เลยแหละ คือไม่ว่าจะใส่ยุคไหนก็ยังสวยอยู่เพราะว่าเป็นอะไร
ค่ะ และแตงว่าลายของที่หมามาเลือกผ้ามาไม่ค่อยซ้ำ
ค่ะ ไม่ซ้ำ
ก็คือว่าซื้อเลือกผ้ามาสมมุติว่าได้มาล็อตหนึ่งตัดให้คุณลูกค้าปุ๊บก็คือหมดแล้วหมดเลย
ค่ะ หมดเลยใช่ค่ะ
ไม่มีเพิ่มคุณผู้ชม
ไม่มี
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
เปลี่ยน item จ้า
นะคะราคา
ค่ะ
เหลือหนึ่งตัวสุดท้าย
ดีมากโอ้ยพี่โอหนึ่งตัวตายแล้ว
หนึ่งตัวเหรอคะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วก็สองตัว
ต้องรีบแล้วค่ะ
S นะคะหนึ่งตัวหนึ่งตัวอันนี้สองตัวแล้วก็ตัวที่พี่โอใส่เมื่อกี้อีกหนึ่งตัว
คือลูกค้าช็อป item เก่าๆที่มันรู้เดี๋ยวสีฟ้าส่งมาแขวน
ใช่ ฟ้าไหนนะฟ้าไหนเอ่ย
อันสุดท้ายอ่า
อ่ะอ๋ออันลายแบบ tropical หน่อย
ใช่เหลือน้อยแล้วยังก็ยัง
พันแปดเก้าสิบคือกัน
อันนี้ item ถัดไปที่พี่โอจะใส่
อุ้ยเหลือตัวเดียวไอเทมถัดมา
ไซส์ S หนึ่งตัว
อุ้ยพี่โอตายแล้วตัวนี้ตัวนี้
สวยจริงๆค่ะ
พี่โอเหลือตัวเดียวตัวนี้
เหลือตัวเดียว ตัวนี้
หนึ่งตัวแต่บอกเลยนะตัวเนี้ย
หนึ่งตัวไซส์อะไรคะ
ไซส์ S หนึ่งตัว
S
ไซส์ S ตัวเดียวนะค
สุดท้ายค่ะ
ตัวนี้แตงบอกเลยนะว่าใครโทรก่อนได้ก่อนต้องรีบอย่างด่วนเพราะมีแค่ตัวเดียว
ะ ใคร ใครกดช้านี่เสียดายด้วยนะคะเพราะว่าสวยงามมากๆ
ใช่
ดูช่วงคอ ช่วงคอก็จะเป็นคอกลมกึ่งปาดปกตินะคะ แต่ก็จะมีการจับจีบช่วงนี้ค่ะ นี่ นี่ตรงนี้ช่วงนี้
อืม แบบนี้
ใช่
ลายลาย
คือเป็นแบรนด์ที่แบบเรานำเข้ามา
อืม
คือคือเหมือนกับเป็นแบรนด์ที่อยู่บนแบบ
ฮะ high-end brand high-end brand แต่มาในราคาเบาๆนะคะอ่ะหันหลังนิดนึงเขาจะมีความเรียบคุณผู้ชมด้านหลังก็จะเป็นคอแบบว่าอ๋อเป็นผ่าหยดน้ำ
high-end ใช่ ค่ะ เบามากๆ ใช่ค่ะ
ค่ะขอเปลี่ยน
นะคะ
item เพราะหมดแล้ว
โซเอาจ้า
หมดแล้วเหรอคะ
ซื้อ
อ่ะมาต่อหนึ่งตัวสุดท้าย
item พี่โอสีฟ้า
หนึ่งตัวสุดท้ายหนึ่งตัวสุดท้ายและก็สองตัวสุดท้ายตัวนี้เราจะเก็บราวแล้วนะคะคุณผู้ชมจ๋า
อุ๊ยตอนนี้แบบขายดีมากตัวสีฟ้า
สีฟ้าไหนเอ่ยนี่เหรอ
ใช่
ตัวเดียวแล้วนะหรือโซเอายัง
ใช่ ยังยังไม่โซเอาแต่ว่าสีส้มอันนี้ของพี่โอโซเอา
อ้าวไปอย่างเร็วคุณผู้ชมลูกค้าช้อปปิ้งย้อนหลังเยอะมาเอาทางนี้ดีกว่าว่าทางไหนทางไหนทางนี้ดีอ่ะ
ใช่วันนี้
ตัวเดียวคุณผู้ชมลายนี้แตงบอก
ลูกค้าชอบสีฟ้า
ไปนะเจ็ด
เลยนะ พันแปดเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวแตงจะแขวนติดราวไว้ให้นะคะ
ใครชอบสีฟ้าคะนุ่นนี้ฟ้ามาอีกแล้วค่ะ
อุ๊ย
ตัวนี้
นี่ไงมามาไม่มา
อ่ะ คือไม่เคยจะพันแปดเก้าสิบอย่างถ้าเป็นซุปเปอร์สตาร์ไวรุ่นมากสุดพันเก้าเก้าสิบ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะมีแค่ตัวเดียวมีแค่ตัวเดียว
ใช่ item เดียว
อันนี้คือพันแปดเก้าสิบ
ไซส์ M สามตัวสุดท้ายไซส์ L หมดแล้วค่ะ
ไซส์ L โซเอาไซส์
ไซส์ L หมดแล้วนะคะ
M สามตัวอ่ะ
ตัวนี้ก็ไซส์ L เหลือหนึ่งตัว
ตัวไหน
ที่ถือ
อ่ะไซส์ L หนึ่งตัวไม่ใช่ไซส์
เดี๋ยวจะแขวนให้ดูนะคะเปลี่ยนไหมคะ
S หรอตัวนี้ไซส์ L ใช่ไหม
มีเหลือครบทุกไซส์แต่ไซส์ L เหลือหนึ่ง
อ๋อนะคะคุณผู้ชม
พูดเก่งนะเดี๋ยว
ไปตัวไหนจ๊ะ
เปลี่ยนหรือยัง
เปลี่ยนได้เลยค่ะไปตัวไหน
อ่ะโอเค ไซส์ L ตัวนี้ไซส์ L ยังเหลือหนึ่งตัว คุณผู้ชมไซส์ L ไม่ค่อยเหลือนะแนะนำไซส์ L นะ
item ยี่สิบเจ็ด
แนะนำเชียร์ไซส์ L ตัวที่แตงใส่อยู่เนี่ย คุณลูกค้าจะรู้สึกว่าสีสดใสเกินไปหรือเปล่าแต่แตงเชียร์มากเลยถ้าคุณลูกค้าได้ได้ตัวจริงไปจะบอกว่าโอ้โห หาที่ไหนไม่ได้นะคะนี้มากันต่อเนื่องยาวๆเลย
อันนี้เหลือไซส์ S หนึ่งตัว
ไซส์ S หนึ่งตัว
ที่พี่โอ นะ
อันนี้ก็ S หนึ่งตัวนะจ๊ะอ่ะตัวนี้ให้ดูนิดนึง ตัวนี้ก็ได้จ้ะไม่ต้องตัดก็ได้อ่ะเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวคอ
อันนี้อยากจะแบบเป็นคลุมๆ
กองจับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อ่ะประมาณให้ลูกค้าแบบปึ๊บ
ไปก่อนเนาะ มาแล้วค่ะ
ปึ๊บอ่ะเอามาต่อเลยโอ้ยตัวนี้
นี่ตัว
มันก็ดูเรียบๆไปเนาะแต่พ่
ใช
อมาม่าเขาทำเหมือน V ตรงนี้
เป็นคอวี
พอ V ตรงนี้เสร็จปุ๊บเสริมขอบคออันนี้เป็นคอที่ไม่ได้ใหญ่ไปกำลังดีแล้วก็ไล่มาบริเวณลำตัวตัวเดียวแล้วก็ลายลายอ่ะคู่สีนี้เป็นคู่สีคลาสสิกตลอดกาลอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขาวดำลายเห่มือนคล้ายๆงานแบบ
ใช ตัว C ตัว C
แบบไอ้นี่นิดนึงเนาะเออ
อ่าเป็นงานสะบัดสะบัดผู้กันนะคะใช่
เออสะบัดผู้กันนิดนึง
สวยจริง
น่ารักมาก อุ้ยตัวนี้ตัวเดียวอ่ะพี่โอทำยังไงดี
ๆเหมือนลายเลย เหมือนลายพวกแบบ terrazzo เป็นแบบหินน่ะ
อ่าใช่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 
อ่า สวยมากเลยค่ะ
หนึ่งตัว
แล้วมีแค่ตัวเดียวค่ะ
สำหรับไซส์ S นะคะแล้วก็ไซส์ S ก็คือรอบอกไม่เกินสี่สิบตัวนี้รับรอง่หมดแน่นอนคุณผู้
ใช ค่ะ
ไปค่ะ item สุด
ชม
item ถัดไปนะ
มาต่อเนื่องค่ะตัวนี้เลย
เหลือครบทุกไซส์นะคะ แต่เหลือไซส์น้อยมาก item ถัดไป
โอ้โห
ยี่แปดนะ
ใครชอบโทนสีฟ้าโทนแบบพาสเทลเป็นลายดอกไม้ก็ดีหรือเป็นลายไทม์ก็ดีตอนนี้เหลือน้อยแล้วสำหรับโทนเฉดสีนะคะแต่ยังมีครบทุกไซส์อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มากันต่ออีกหนึ่งตัวโอ้โหตัวนี้
S สาม M สาม L ห้า
S สามตัว L M สาม ตัวแล้วก็ L ยังมีพี่โอตัวนี้แพงมาก
ใช่หรูมากเงามาก
เป็นชิโนริ
ค่ะ เป็นชิเนริสองสีค่ะ
แต่
เป็นดำ
ดำ
ดำกับตัวสีแดง
ดำแดงแต่ว่าพี่โอ
พื้นทองมัน
มันไม่เป็นซองอ่ะ
ใช่ มันแบบได้หลายอย่างเลย เพราะว่าอันเนี้ยเนื้อผ้าเองอะเป็นเนื้อผ้าที่แบบมือคือกรรมวิธีของเนื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ
เวลาคุณจับอะจะต้องจับให้ละเอียดมากๆ
โห
ให้ให้เส้นทุกเส้นเนี่ย คือไม่มีการย่นไม่มีการยับเลย
ใช่ แล้วดูบริเวณช่วงคอช่างก็ต้องเก่งขนาดไหนที่จะพับทบแล้วคอยังมีความเป็นกล้ว่ยหอม
ใช ค่ะ
เปลี่ยน item ค่ะ
เบาๆ นะคะอ่ะแต่ละไซส์เหลือน้อยแล้วนะ
ไซส์ S ไซส์ L เหลือแค่หนึ่งตัวแล้วนะ item ที่พี่โอ
item พี่โอใส่เมื่อกี้นี้ใกล้จะโซเอาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังพอมีอยู่นะคะมาต่อตัวนี้ก็ไปอย่างเร็วนะ
อันนี้ item ใหม่นะที่พี่โอจะใส่อะ
ต้องรีบ ตัวใหม่ล่าสุดเลยคุณผู้ชม item นี้
ลูกค้าชอบสีฟ้าตอนนี้
ลูกค้าชอบสีฟ้า
ฮิตกันอยู่เลยสีฟ้า
เนี่ยชอบสีฟ้า
สองตัวนั้นพันแปดเก้าสิบแต่เช็คไซส์หน่อยนะ เพราะว่าเหลือน้อยแล้วแต่
อ่ะโอเค หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะเลือกได้อยากได้ตัวไหน
ค่ะ
มาต่ออีกตัวหนึ่ง โทนฟ้าเหมือนกัน
ใช่ เป็นโทนฟ้าเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทนที่มีการเล่นริ้ว
อุ้ย
แล้วก็ลายชิโนริ
นานๆหมาม่าทำแขนยาวนะพี่โอ
น้องแตงดูสิ เป็นลายชิโนริ แต่เป็นลายชิโนริแบบห่าง
อุ้ย
น่ารักมากเลยตัวนี้
ตัวนี้ใส่แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นเลยนะพี่โอนะ
เดี๋ยวขยับนิดนึง ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นคุณแม่ญี่ปุ่นคุณแม่เกาหลี
ใช่ คือ ใช่ ตัวนี้เป็นแขนยาวนะคะ แต่ว่า
มากันต่ออุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ต้องตัวนี้ก่อนค่ะตัวนี้
ตัวนี้สวยจังเลยแต่แวบนิดนึงก็ได้อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ พันแปดเก้าสิบเหมือนกันเหรอ ว้ายสวยมากเลยอ่ะ
แคปแคปทันที่สั่งเลยนะคะแคปทัน
อุ้ยอ่ะมาต่อตัวถัดมา
เฟรดเฟรดเหรอ
อุ้ยพี่โอตัวถัดมาอันนี้คือแบบแบบเดียวกันเนาะ
มีสองสีนะ สี
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
ดำหนึ่ง
เป็นแบบเดียวกัน
อ่ะเดี๋ยวแตงจะยกให้ดู
เหลือไซส์
ค่ะ
S นะคะ อย่างละหนึ่ง
อุ้ยพี่โอสวยจังสองตัวนี้
สวยสำหรับใครที่กำลังมองหาสีฟ้าเมื่อกี้ซื้อสีฟ้าไปรัวๆซื้อสีนี้ด้วย
เนี่ยสีฟ้าข้างๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ได้แต่เขาก็มีลายทุยตัวนี้ลายคนละลายนี่พี่โอ
ใช่คนละลายแต่
แบบเดียวกันแต่คนละลาย
แบบเดียวกันใช่
มาแล้วอะอะว่าจะไม่ให้ขายราคานี้นะ
แล้วดูแล้วดู
มาบอกให้เลิกเลิกค่ะเลิก
เลิกค่ะล้มละลายค่ะ
ตอนนี้นะที่แตงจี้ถืออยู่นะไซส์ M หมดไปแล้ว เหลือไซส์ L หนึ่งตัว
อุ้ย L ยังเหลือ
S สามตัว
L ยังเหลือหนึ่งตัว M สามตัวคุณผู้ชมดูลายสิ ผ้าจะมีความเป็น
สวยมากๆเลยนะคะผ้าตัวเนี้ย
ผ้าจะมีความเป็นยอยู่เบาๆอ่ะ
ใช
แล้วดูการ
่
pigment สีอ่ะข้างในนะคะที่แตงคลิกข้างใน เข้มมากไม่ได้จางจืดเลยตัวนี้
L หนึ่งนะ
M สาม สี่ตัวสุดท้ายจ้ะพันแปดเก้าสิบอ่ะตัวที่พี่โอใส่
อ่ะแขวนไว้เลย
ตัวใหม่มาแล้วค่ะตัวนี้
มา เร็ว
ค่ะ
แล้วดูนะคะตรงนี้บางท่านเฮ้ยเป็นซีทรูโป๊ไหมจ๊ะ
หมดแล้วค่ะไป
หมดแล้วเหรอคะ
item ถัดไปนะ
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
สองพันเก้าสิบเหลือสีแดงเหลือไซส์
ยังพูดไม่จบนะคะ
เอ็กซ์แอล เหมือนกัน
โอ้โหตัวนี้สวย รับรองพี่โอใส่
ลูกค้าเจ็ดนาทีสุดท้ายรีบอย่าวางสาย เอาสี่นาทีแล้ว
สี่นาที
สี่นาทีสุดท้ายอย่าเพิ่งวางสายนะคะของเยอะมาก ตัวนี้สวยมาก อุ๊ย
คำว่าสวยมากคือทางโชว์แล้วไม่รู้จะพูด
คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ใช่ คือมันสวยจริงๆค่ะแล้วสวยแบบนี้เป็นสวยราคาดีด้วยเป็นราคาที่แบบไม่เคยมามาก่อนนะคะแล้วก็จำนวนเนี่ยก็คือมีแค่หลักหน่วยบางตัวก็มี
จริง โอ้โห ค่ะ
เอ็กซ์ แอลหนึ่งตัว
แค่ตัวเดียว
ยังมียังยังมีเอ็กซ์
อันนี้เอ็กซ์ แอล ตัวเดียว
แอล ด้วย เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัว
ลูกค้าคนสักครู่ไปที่โทรมานะคะตัวนั้นซื้อตัวนี้ไปด้วยค่ะ
จริง
ตัวนี้ก็สวยเช่นเดียวกัน
ค่ะเอาเป็นซิปซ่อน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้สวมคอสามล้านตัวไปเลยชัดๆสามนาทีสุดท้ายคุณผู้ชม
ตอนนี้หม่าม้าอยู่ต่างประเทศไม่เป็นสุขนะ
ไม่ไม่เป็นไรมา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 ไปประเทศอะไรครับพี่โอ
มาม่าเหรอคะมาม่าไปจีนค่ะ
อ่ะโอเคมาม่าขาเชิญท่องเที่ยวอย่างสบายใจ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้มาเสื้อหมด
เสื้อหมดเสื้อเสื้อหมดแล้วตกใจด้วย
หมดสต็อกแล้ว
S สามตัวนะ
ใช่
พี่โอตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
สวยมากตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบอ่าเป็นเนื้อผ้าตัวผ้าผ้าตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะคะเป็นเหมือนงานแล้วก็มีการพิมพ์พิมพ์ทองลงไป
เฮ้ย อม เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยสวยจังเลยเป็นผ้าสีน้ำเงิน
ใช
แล้วก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นผ้าทอซึ่งบริเวณที่เป็นตัวสีทองเนี่ย
่ ค่ะ
อุ้ยเป็นทองเป็นทอนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบปะแปะเนาะอุ้ยพี่โอเป็นทอเส้นทอ
ใช่เป็นทอเป็นทอเป็นทอเส้นลงไป
เป็นทอเส้นได้สีทองลงไปแล้วก็จะมีคือเขาจะคล้ายๆผ้าอะไรนะเขาเรียกผ้าอะไรที่เป็นผ้าแบบนุ่มๆหน่อยอ่ะอ่าผ้านุ่มๆหน่อยผ้ากำมะหยี่แบบ
ค่ะ
feeling นุ่มๆอ่ะแต่จะไม่ใช่แบบเนื้อแบบแบบกำมะหยี่ลุยๆแบบนั้นนะคะไม่ใช่ตัวนี้คอตั้งสวยเรียบโชลายแขนนะคะประมาณข้อศอกนะคะ
สี่สิบวิแล้ว
สี่สิบวินาทีสี่สิบวินาทีสี่สิบวินาทีสุดท้าย
อ่ะมีตัวไหนบ้างโชว์ลูกค้าหน่อย
อยากได้ตัวไหนอะไรเพิ่มเติมอย่างไรสอบถามกันมาได้ตัวนี้ก็ใกล้จะหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสี่ตัวในวันนี้ หนึ่งพันแป แปดเก้าสิบ ตัวที่พี่โอใส่อยู่ สองพันเก้าสิบ บาท
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะนี่
นี่ อ่า ตัวนี้สวย แบบนี้ อ่า อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมอย่างไรสอบถามข้อมูล
ช้อปปิ้งต่อได้นะ
ที่ call center ของเราได้
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า เก้านะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวลาลูกค้าด้วยนะคะ
อ่ะ เวลาหมดลงแล้วชั่วโมงหน้าติดตามต่อเนื่อง อ่ะ
โอ้ยังอยู่
พี่โอยังอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช้อปปิ้งต่อเนื่องจ้า เดี๋ยวเจอเบลลี่มาต่อนะ
หกหมื่น
ว้าว
อากาศร้อนขนาดนี้ เปิดทีวีช็อปกับช็อปชาแนลดี